สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ5เช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้กับผมยศและก็พี่หญิงครับสวัสดีพี่หญิงด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณยศ
วันนี้ครับวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 วันจันทร์สิ้นเดือนกุมภาพันธ์แป๊บๆผ่านไป2เดือนแล้วนะ
อืม ใช
จะเข้าสู่เดือนมีนาคมกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาติดตามข่าวสารกันดีกว่าเช้านี้เริ่มต้นวันจันทร์แบบนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับวันนี้ขอเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าของเหตุการณ์การเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับที่พลัดตกน้ำกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโดยคุณแตงโมนะครับหรือว่าคุณนิดาพัชรวีรพงศ์อายุ
่
37 ปีครับที่ตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม 1 จังหวัดนนทบุรีต่อมาทางตำรวจครับได้มีการออกหมายจับกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับแล้วก็มีการเรียกตัวมาสอบปากคำก็คือนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์นะครับหรือว่าไฮโซปอและก็นายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์นะครับหรือว่าเบิร์ดนะครับมาสอบปากคำ ส่วนทางด้านของคุณกระติกครับนางสาวอิสรินนะครับจุฑาสุขสวัสดิ์นะครับผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมนิดาพร้อมกับเพื่อนนะครับก็คือคุณแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์นะครับเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจนนทบุรีเนื่องจากทั้งสองคนนะครับถูกอ้างว่าอยู่ใกล้กับคุณแตงโมนิดาในคืนเกิดเหตุมากที่สุดก่อนที่ดาราสาวจะตกน้ำนะครับจนเสียชีวิตภายหลังจากที่คุณกติกและก็คุณแซนนะครับเดินทางมาถึงสภ.นนทบุรีคุณกติกครับได้ร่ำไห้และก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนจะยืนยันว่าไม่มีการทะเลาะกันและก็ย้ำนะครับว่าคุณแตงโมได้ปวดท้องเบาและพยายามเดินไปปัสสาวะที่บริเวณท้ายเรือจนทำให้พลัดตกน้ำครับ
ซึ่งทางด้านของกระติกนะคะเขาก็เล่าว่าวันนั้นเนี่ยได้เดินทางไปพบกันที่ท่าเรือประมาณ 4 โมงเย็นค่ะ โดยทางไฮโซปอบอกว่ามากับเพื่อนอีก2คนนะ จากนั้นเนี่ยก็นั่งเรือไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารย่านจังหวัดปทุมธานี หลังจากรับประทานอาหารเสร็จค่ะ ก็ล่องเรือไปในช่วงเวลาประมาณสัก2 ทุ่มเศษ ระหว่างล่องเรือกลับนะคะ ก็ไปถ่ายรูปที่สะพานพระราม 8 และขากลับก็นำเรือที่จะเข้าอู่จอดเรือ แตงโมเนี่ยบอกว่าปวดปัสสาวะ
อืม
แล้วแตงโมก็เดินไปโดยมีแซนอยู่ด้านหลัง ส่วนปอกับเบิร์ดค่ะ ช่วยกันขับเรืออยู่ในตอนนั้นค่ะ แล้วก็ทุกคนในเรือก็หันออกไปทางหน้าเรือกันหมด เพราะว่าถ้าหันหลังให้เรือเนี่ยลมมันก็จะตีผม ผมก็จะแบบฟูลุงลังอะนะคะ ดังนั้นก็เลยไม่มีใครทันสังเกตเลยว่าแตงโมลุกขึ้นไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ ส่วนเรื่องที่แตงโมใส่บอดี้สูทแล้วจะถ่ายปัสสาวะได้หรือไม่นั้น ตนในฐานะคนที่ใส่บอดี้สูทยืนยันค่ะว่าสามารถถ่ายทำธุระได้ โดยที่ไม่ต้องถอด ด้วยการใช้แหวกข้างเอาตามที่คนทั่วไปก็ทำกัน ในกรณีที่รีบนะคะ
ครับ
ซึ่งคุณกระติกก็เล่าต่อบอกว่า ระหว่างที่ร่องเรือค่ะ ทุกคนเนี่ยหันหน้าไปด้านหน้าตลอด เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหบรรยากาศมันดีเหลือเกินดื่มด่ำกับธรรมชาติอยู่ จากนั้นได้ยินเสียงร้องตะโกนบอกว่าแตงโมตกน้ำจังหวะนั้นคุณปอค่ะที่ขับเรืออยู่ก็หักเรือกลับเพื่อที่จะมาช่วยเหลือทันที แต่ก็ไม่พบ แม้ว่าจะพยายามช่วยกันตามหาร่างของแตงโมหลายครั้งแล้วก็ตามค่ะ
ใช่แล้วนะครับส่วนทางด้านของแซนครับวิสาพัฒน์นะครับก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกิดเหตุบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตนเนี่ยนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ที่เบาะท้ายของเรือครับจากนั้นคุณแตงโมก็ลุกเดินมาจับที่ต้นขาของเธอไว้ข้างหนึ่งและมืออีกข้างหนึ่งครับก็จับเอาไว้ที่ขอบเรือโดยบอกว่าปวดปัสสาวะตอนนั้นนะครับตนก็ไม่ได้ลุกขึ้นมานั่งหลังจากนั้นครับแตงโมก็มีการลื่นนะครับตกลงไปในแม่น้ำตนก็เลยรีบลุกขึ้นมาครับเพื่อที่จะช่วยทำการคว้ามือเอาไว้แต่ปรากฏว่าจุดที่คุณแตงโมเนี่ยตกเรือนะครับขณะที่เรือเองก็แล่นไปข้างหน้ามีระยะห่างกันมากแขนเนี่ยไม่สามารถเอื้อมไปคว้าถึงนะครับประกอบกับตนเองครับไม่มีหลักในการยึดหากคว้ามือคุณแตงโมไว้ได้ทันนะครับตนเองนั้นอาจจะเสียหลักล่วงลงตกน้ำด้วยเช่นเดียวกันก็เลยมีการตะโกนบอกนะครับว่าคุณแตงโมตกน้ำจากนั้นครับก็เลยมีการวนเรือกลับมาช่วยในการค้นหาแต่ก็ไม่พบร่างของคุณแตงโมแล้วนะครับ
ค่ะโดยในส่วนของคุณแม่ค่ะนางพนิดาสิริยุทธโยธินซึ่งเป็นคุณแม่ของแตงโมนะคะเดินทางมาที่สภ.เมืองนนทบุรีพร้อมกับนำเอกสารเกี่ยวกับการเยียวยามาให้ตำรวจโดยเจ้าตัวเผยนะคะบอกว่ามีหลักฐานที่รู้ว่ามีคนทำร้ายร่างกายแล้วก็จิตใจลูกบนเรือในที่เกิดเหตุแต่ว่ายังพูดไม่ได้ต้องรอให้ตำรวจดำเนินการทั้งนี้การที่กระติกบอกว่าหลังเกิดเหตุไม่ได้โทรศัพท์แจ้งตนเพราะว่าไม่ได้สนิทกันนั้นอยากจะถามกลับเหมือนกันว่าไม่สนิทกับตนได้ยังไงในเมื่อตอนทำงานก็ร่วมงานการออกงานด้วยกันเอาลูกตนไปทำมาหากินไม่เคยพูดแรงไม่เคยพูดหยาบแต่พูดจากความรู้สึกที่เราเสียลูกไปแต่เขาไม่เคยติดต่อมาหาเราเลยนะคะคุณแม่พูดต่ออีกบอกว่าอย่ามาอ้างว่าโทรหาตนแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าตนไม่ใช่นักดำน้ำไม่ใช่นักประดาน้ำมันไม่ใช่เหตุผลที่ควรอ้างมาอ้างว่าไม่สนิทก็ฟังไม่ขึ้นเพราะว่า2
อืม อืม
เดือนก่อนหน้านี้ค่ะยังรับงานออกงานด้วยกันอยู่เลยวันที่เพื่อนคนอื่นๆเดินทางมาดูร่างแตงโมทางกระติกไปอยู่ที่ไหนตอนมีหลักฐานว่ากระติกทำอะไรแตงโมในที่เกิดเหตุซึ่งเรื่องชุดบอดี้สูทที่เขาอ้างว่าแตงโมใส่แล้วไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ยไม่เชื่อนะคะคุณแม่บอกไม่เชื่อ
อืม
แตงโมเป็นคนมีชื่อเสียงไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่ๆเขายังไม่พูดความจริงออกมาทั้งที่ควรจะพูดออกมาได้แล้วค่ะ
นะสุดท้ายนะครับคุณแม่ก็เลยทิ้งท้ายไว้บอกว่าการดำเนินคดีกับคนขับเรือนั้นเนี่ยก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจครับแต่ส่วนของกระติกนั้นนะครับก็มีข้อพิรุธมากมายเลยอยากจะให้พูดความจริงครับจากหนักจะได้กลายเป็นเบาด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกไปเรื่องนี้เองนะฮะก็อยากให้ทุกฝ่ายนั้นพูดความจริงออกมาให้มากที่สุดนะครับจะได้เป็นการแก้ข้อสงสัยกับหลายๆคนที่มีการตั้งข้อสงสัยด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ใช่คือหลายคนมองว่ายิ่งพูดเยอะมันก็กลายเป็นเรื่องที่มีข้อ
อืม
จับผิดเยอะเพราะว่าบางเรื่องมันไม่
มันมีข้อพิรุธเยอะอะ
make sense สำหรับ
ใช่ คือถ้าในมุมของ bodysuit เองเนี่ย ถ้าเราไปดูในโลกออนไลน์ณตอนนี้ครับ ก็มีหลาย ๆ คนเองพยายามที่จะลองพิสูจน์ตามที่มีการให้ปากคำมา
ถึงขั้นทำคลิปเลยอ่ะ
ใช่ว่ามันสามารถทำได้จริงหรือเปล่า บางคนเองก็บอกว่า เฮ้ย มันทำได้ยากมาก ๆ ถึงทำได้ก็อาจจะมีการเลอะเทอะเปรอะเปื้อนพอสมควรเหมือนกันนะ
<laughs> เรื่องนี้เราคุยกันนอกรอบเนอะว่าเป็นผู้หญิงพี่หญิงทำได้ไหมโน่นนี่นั่นเราก็โอ้โหพยายามจะนึกภาพ
ใช่ เนาะ
ตัวเองอ่ะ
ใช่
ก็มันไม่ได้จริงๆไม่ได
วันนี้ก็ถามแฟนตัวเองถามคน้ใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันว่าทำได้หรือเปล่า
อ่ะ
หลายคนเองก็บอกว่าโอ้โฮมันไม่สามารถทำได้จริงๆ มันยุ่งยากมาก ในขณะเดียวกันอยู่บนเรืออีกต่างหาก เรือมีการเคลื่อนไหวอีกต่างหาก มันยิ่งเป็นไปได้ยากในการที่จะทำมากๆเลยนะฮะ
ใช่แล้วนะคะอ่ะเรื่องของน้ำคุณแตงโมตกน้ำอันนี้ก็เป็นเรื่องของน้ำอีกเหมือนกันแต่เป็นเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กอายุเพียงแค่2ขวบเท่านั้นเองต้องบอกเลยว่าผู้ปกครองค่ะถ้าเด็กเล็กๆนะคะ2ขวบ3ขวบ4ขวบต้องดูแลห้ามคลาดสายตาเลยนะคะไม่งั้นจะเป็นอย่างกรณีนี้ค่ะแต่ว่าโชคดีนะคะเรื่องนี้เนี่ยไม่มีการสูญเสียเพราะว่าพี่สาววัย3ขวบเก่งมากวิ่งไปตามคนมาช่วยค่ะเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุระทึกที่นายอภิสิทธิ์เจ้าของบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านอำเภอสันทรายอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขาโพสต์เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะเป็นวินาทีเฉียดตายของเด็กหญิงนี่เห็นไหมเห็นภาพดีนะวิ่งลงไปเอาขึ้นมาทันนะคะ
อืม ครับ อืม อืม โอ
คือกำลัง้ จะจมแล้วอะอยู่ภายในบ้านเลยแต่โชคดีช่วยไว้ทันค่ะเป็นอุทาหรณ์ได้ดีมากเลยนะคลิปนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่นายอภิสิทธิ์เขาเล่าบอกว่าคือเพื่อนมาปาร์ตี้บาร์บีคิวที่บ้านของตนเองแล้วก็พาลูกสาว2คนชื่อว่าน้องคณิ้งคนนี้อายุ3ขวบอีกคนหนึ่งคณะค่ะอายุ2ขวบคือเด็กคนที่ตกน้ำเห็นไหมปุ๊บลงไปเลยอะนะช่วงเวลาเกิดเหตุแม่ของเด็กเข้าไปเตรียมอาหารในครัวภายในบ้านค่ะก็ปล่อยให้ลูกสาว2คนเล่นน้ำอยู่ที่สระน้ำที่อยู่ในบ้านซึ่งก็มีตัวคุณในคลิปนะคะคอยดูแลอยู่น้องทั้ง2คนก็มีห่วงยางนะคะมัดเชือกกันคนละอันตอนนั้นเนี่ยน้องคณะถือเชือกลากห่วงยางเดินไปตามขอบสระทีนี้ปรากฏว่าพอเดินไปขอบสระอีกด้านหนึ่งตกลงไปเฉยเลยค่ะตอนนั้นตนเองเนี่ยไม่ทราบเพราะว่ากำลังกวาดฝุ่น
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
กวาดบ้านอยู่อย่างที่เห็นแต่โชคดีมากเลยน้องคณิ้งคนที่เป็นพี่สาววัย3ขวบอ่ะน้องเก่งฉลาดนะคะคือพอเห็นปุ๊บมีไหวพริบสังเกตความผิดปกติหันไปเจอน้อง
เออ ครับ
ตกน้ำไปวิ่งมาเรียกคุณผู้ชายคนในคลิปอะค่ะบอกว่าพี่โอพี่โอแล้วก็บอกชี้ไปจุดที่น้องสาวจมน้ำอยู่ที่ก้นสระค่ะพี่เขาก็เลยหันไปแล้ววิ่งไปช่วยได้ทันอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้น้องคณิ้งนะ
ครับ อืม ใช่นะครับ ถูกต้องนะครับ ทางด้านของนายอภิสิทธิ์เนี่ยเขาเล่าต่อบอกว่าหลังจากที่นำตัวขึ้นมานะครับน้องก็มีอาการสำลักน้ำก่อนที่จะมีการเรอออกมา
ค่ะ
แล้วก็ร้องไห้ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ก็เลยมีการเรียกพ่อแม่ของเด็กเนี่ยมาช่วยกันดูอาการ โชคดีคือไม่เป็นอะไรมากครับ ทีนี้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคือจะสังเกตเห็นว่าเด็กเนี่ยคือเดินอยู่ขอบสระก่อน
ใช่
ตาเนี่ยคือไปโฟกัสที่ห่วงยาง ก็เลยไม่ได้ดูว่าขอบสระมันอยู่ตรงไหนนะครับก็เลยทำให้ตกลงไป ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองเนี่ยรู้สึกตกใจครับเพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนทำอะไรแทบไม่ถูกส่วนที่นำเรื่องนี้มาแชร์เนี่ยต้องการเป็นอุทาหรณ์ครับให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กทุกๆคนนะครับบอกว่าอย่าคลาดสายตาโดยเด็ดขาดต้องดูแลตลอดเวลาโดยเฉพาะเด็กเล็กครับหากพลาดไปแค่เสี้ยววินาทีอาจจะหมายถึงเรื่องของความสูญเสียก็ตามมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนบ้านของตนครับหลังจากนี้หากเพื่อนๆจะพาลูกมาเล่นน้ำอีกเนี่ยจะต้องมีการเพิ่มอุปกรณ์ป้องกันให้มากกว่านี้โดยเฉพาะเสื้อชูชีพด้วยเหมือนกันแต่ต่อให้เด็กมีเสื้อชูชีพเองก็ตามอันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าเวลาที่เด็กหัวปักลงไปแล้วเนี่ย
อืม ใช่ อืม
ชูชีพถ้าเด็กกลับตัวขึ้นมาไม่เป็นเนี่ยหมายความว่าหน้าของเด็กจะจุ่มลงไปในตลอดเวลาใช่อันนั้นก็เสี่ยงอีกเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นห้ามคลาดสายตาไม่ว่าจะเหตุการณ์ใดก็ตามโดยเฉพาะเกี่ยวกับน้ำด้วยนะ
ขึ้นไม่ได้เลยอะ อืม ใช่นะคะไปไหนมาไหนไปเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวแม่น้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เด็กเล็กๆห้ามคลาดสายตาเด็ดขาดฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้เลยเรื่องเด็กกับน้ำเป็นอะไรที่แบบคือเด็กอะเนาะเขาก็ชอบเล่นน้ำไงเพราะเขาเห็นน้ำเขาก็คือเขาไม่รู้สึกถึงอันตรายว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ ใช่ ชอบเล่นอยู่แล้วไง ใช่ไม่ใช่แค่สระน้ำหรือว่าน้ำตกทะเลอย่างเดียวแค่กะละมังเนี่ยแหละที่มันมีความสูงประมาณนึงเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เฉียดตายของแม่ค้าคนนี้หน่อยดีกว่าเขาล่าสุดเนี่ยคือเขาเพิ่งไปทำบุญมา
นะ อืม อืม ค่ะ
แล้วเขาก็อธิษฐานบอกว่าขอใช้บุญกุศลที่ทำณตอนนี้เลยแต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับภาพเนี่ยสามารถจับบันทึกไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการนำมาโพสต์การอุบัติเหตุมีการชนท้ายกันครับบริเวณถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคายตรงยูเทิร์นเนี่ยคือแม่ค้าท่านนี้ครับคือเขาเนี่ยยืนอยู่ข้างๆรถก่อนที่จะมีรถคันนึงเนี่ยพุ่งเข้ามาชนที่ฟู้ดทรัคคันนี้แต่โชคดีครับว่าเนี่ยเขายืนสังเกตอยู่ว่าดูซิว่ารถมันจะไปทางไหนอะไรยังไงแต่โชคดีครับว่าเขาสังเกตเห็นแล้วเขากระโดดหลบได้ทันอย่างหวุดหวิดแบบนี้เลย
ค่ะ อื
นี่คือฉิดเฉียดไปนิดเดียวเลยเนี่ยไม่งั้นเนี่ยถูกรถทับอัดก๊อปปี้แบบนี้เลยนะฮะแต่อย่างที่บอกไปเขาบอกว่าเขาเพิ่งไปทำบุญลงศพมาแล้วก็อธิษฐานบอกว่าขอใช้กุศลณตอนนี้เลย
ม ค่ะ ใช่แล้วนะคะบอกว่าเนี่ยถูกหวยมา2งวดติดเลยนะคะซึ่งไม่เคยที่จะถูกเลยตั้งแต่ซื้อแบบพวกหวยหรือว่าลอตเตอรี่มาก็ภาวนาตลอดนะคะไม่ว่าจะไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยซึ่งหลังจากที่ทำบุญได้3วันก็มาขายของแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุตามคลิปอย่างที่เห็นเลยค่ะนางสาวอัชราวดีเล่าต่อบอกว่าแม่ของตนเนี่ยบอกว่า ตากระตุกมาหลายวันละแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรคือไม่ได้สนใจอะไรคือมันต้องมีอะไรสักอย่างอะแค่นั้นคิดแค่นั้นเองนะคะต่างคนต่างกลัวก็ไม่พูดกันเก็บไว้แล้วก็ระวังตัวกันเองทีนี้ก็เลยฝากขอเตือนทุกคนเลยนะคะเวลาขับขี่ต้องมีสติอยู่หน้าพวงมาลัยเวลายูเทิร์นก็คือลดความเร็วลงหน่อยเสี้ยววิ่นาทีเนี่ยมันเกิดเหตุกันได้นะคะ
ครับ ใช เนี่ยโชคดีนะว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรุนแรงหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะ
รู้สึกว่าคนขับรถกระบะน่าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะแล้วก็คงจะตกใจบังคับรถไม่อยู่นะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่สอนให้รู้ว่าเอ๊ะมีลางสังหรณ์อะไรก็ระวังตัวกันไปด้วยแล้วกันพี่ก็บอกโอ้ตากระตุกมาหลายวันละ
ครับ ใช่ ป้องกันไว้หน่อยนะฮะ
มาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องราวของรถยนต์อีกเหมือนกันมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเขาขับรถเก๋งมาจอดอยู่ที่ซอยเปลี่ยวแถวๆข้างๆห้างดังที่จังหวัดชลบุรีนะคะ คืออยากจะก่อเหตุด้วยการจุดเตาอั้งโล่ในรถเนี่ยค่ะ แล้วก็จู่ๆไฟไหม้ทั้งคันเลยนะคุณผู้ชม
โอ้ย
นี่อย่างที่เห็นเลยนะคะ โชคดีนะคะพลเมืองดีมาช่วยไว้ทันค่ะ
อืม
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน หลังจากเจ้าหน้าที่สภ.ดอนหัวฬ่อที่จังหวัดชลบุรีค่ะ รับแจ้งเหตุก็รีบตรวจสอบเลย พร้อมกับประสานงานเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ทีมกู้ภัยนะคะพอไปถึงพบว่าไฟกำลังโหมลุกไหม้รถเก๋งสีขาวอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องเร่งฉีดน้ำนะคะ ใช้เวลากว่า 20 นาทีเลย ก็เลยควบคุมเพลิงเอาไว้ได้หลังจากนั้น แต่รถเนี่ยถูกไฟไหม้เสียหายเกือบทั้งคันค่ะ
อืม
ตรวจสอบในที่เกิดเหตุค่ะ พบว่าตรงที่วางเท้าที่นั่งข้างคนขับเนี่ยมีเตาอั้งโล่อยู่ใบหนึ่งภายในเตาก็พบถ่านที่จุดไฟแล้ว แล้วก็บอกคนขับถูกปรับให้เอนนอน ส่วนผู้บาดเจ็บก็คือนางพิริยาอายุ 44 ปีค่ะ เป็นเจ้าของรถถูกไฟไหม้ที่บริเวณใบหน้ากู้ภัยก็เร่งปฐมพยาบาลก่อนส่งตัวไปรักษาค่ะที่โรงพยาบาลชลบุรี
ครับ ส่วนทางด้านของนายพดุงพลนะครับซึ่งเป็นพนักงานอู่ซ่อมรถที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ครับเราบอกว่าขณะที่ตนทำงานอยู่เนี่ยเห็นแสงไฟไหม้เนี่ยรถเก๋งคันดังกล่าวครับก็เลยวิ่งมาดูแล้วก็พบกับผู้บาดเจ็บครับพยายามจะออกจากตัวรถก็เลยมีการไปช่วยดึงออกมานะครับถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเจ้าตัวนั้นตอนนั้นเกิดอาการมึนงงกันอยู่นะครับก็เลยไม่สามารถตอบข้อมูลอะไรได้ตนก็เลยมีการแจ้งกู้ภัยและก็ตำรวจมาให้การช่วยเหลือเบื้องต้นครับตำรวจบอกว่ารอให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยรักษาตัวให้หายดีก่อนครับแล้วก็เชิญตัวมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ระวังกันหน่อยดีกว่าอย่าเพิ่งคิดอะไรที่มันไม่ดีเลยนะฮะ
ใช่นะคะคิดสั้นสรุปเป็นยังไง
ใช่กลายเป็นสูญเสียอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะฮะ
<laughs> ใช่ นะคะมาอีกเรื่องหนึ่งต้องบอกเลยถามคุณยศก่อนชอบไหมคะบุฟเฟ่
ครับ บุฟเฟ่ทานครับช่วงนี้ทานเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
และส่วนใหญ่เวลาเราไปกินกับเพื่อนเราก็จะแชร์กันนะ
ใช่ก็จะแชร์กัน
ไหนๆก็จะหารกันแต่อันนี้ไม่ใช่แนวนั้นเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นนะก็เลยเป็นเรื่องที่เขามีการโพสต์กันค่ะเขาบอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่ถูกใจสายบุฟเฟ่แน่นอนมีการสังสรรค์กันค่ะเป็นกรณีที่ผู้ใช้
<laughs>
TikTok นะคะท่านหนึ่งโพสต์เป็นคลิปบรรยากาศค่ะการกินสังสรรค์ภายในกลุ่มของตนเองซึ่งจะให้เห็นภาพนะคะนี่ร้านเก่าหูบินยาวเหมือนกันนะ
อืม
เป็นร้านบุฟเฟ่แห่งหนึ่งค่ะทีนี้พอรับประทานอาหารเสร็จเรียกพนักงานมาจะคิดเงิน <laughs> แต่ดูวิธีค่ะเห็นอะไรไหมบัตรประชาชนวางเต็มจานเลยจ้า
ครับ อ๋อ
ชีวิตขึ้นอยู่กับพี่พนักงานคนนี้
ครับ
ว่าจะเสียมากเสียน้อยยังไง คือแยกกันจ่ายมันดูธรรมดาไปค่ะทั้งกลุ่มก็เลยตกลงกันบอกว่าอ่ะเอาบัตรประชาชนมาวางไว้บนจานเลยคว่ำมาไว้จากนั้นค่ะให้คุณพี่พนักงานเป็นคนสุ่มให้
อืม ทีนี้ต่อมาพนักงานที่คิดเงินเนี่ยเขาก็มีการหยิบขึ้นมาใบหนึ่งครับโดยความโชคดีนี้นะไปตกอยู่กับผู้หญิงที่ถือจาน
ค่ะ
<laughs> คนถือจานโดนซะเองฮะ
โถ
โดยค่าอาหารมื้อนี้เนี่ยที่ต้องจ่ายไปคือ 6,536 บาทครับทำให้เพื่อนๆทั้งโต๊ะเนี่ยโหดีใจกันลั่นเลยเพราะตัวเองไม่ต้องเป็นคนจ่ายตังค์คนจ่ายตังค์คือคนถือจานคนนี้เป็นผู้โชคดีนั่นเองนะฮะ
ก่อนที่จะรวบรวมบัตรกันนี่คือมีมติเป็นเอกฉันท์แล้วใช่ไหมว่าจะใช้วิธีนี้
น่าจะต้องมติเอกฉันท์แล้วแหละ
เพราะ 6,500 กว่าบาทนี่ไม่ใช่เงินน้อยนะ
เนี่ยดูทุกคนสะใจมากอะสะใจมากยกเว้นคนที่ถือจาน ดูเศร้า
คือเซ็งอ่ะคือคนถือจานนี่คือเซ็งเลย
แล้วประเด็นคือไปกินครั้งหน้าก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นผู้โชคดีอีกหรือเปล่าด้วยเหมือนกัน
เป็นคุณคุณจะเล่นไหมล่ะวิธีเนี้ย
ก็
<laughs> ไม่เอาอะคนหนึ่ง
ขอเล่นแล้วกันแต่ว่าวงเงินอาจจะไม่ต้องเยอะมาก
<laughs>
<laughs> เอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูอีกหนึ่งประเด็นกันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเหมือนกันเพราะว่ามีสาวคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแต่ถูกน้ำซัดตกลงไปครับเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าฮะ
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่น ๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับในเบรกนี้เรามาดูเหตุการณ์หวาดเสียวระทึกกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าล่าสุดคือมีหญิงคนหนึ่งอายุ 21 ปีเขากำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านแต่จังหวะนั้นเนี่ยคือมันมีน้ำพัดมาพอดีครับกัดซัดมาพอดีเลยทำให้รถจักรยานยนต์ของหญิงสาวรายนี้ครับถูกซัดไปกับน้ำเลยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่พัทลุงครับมีหญิงสาวท่านหนึ่งก็คือนางสาวธัญรัตน์แก้วทองครับขี่รถจักรยานยนต์พยายามจะฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนะครับบนทางสปริงเวย์บริเวณฝายท่าแนะนะครับโดยระยะทางเนี่ยเกือบ200
ค่ะ อืม
เมตรซึ่งเธอตั้งใจครับในการขี่รถจักรยานยนต์ข้ามทางน้ำแบบนี้ครับกลับไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของเธอแต่ระหว่างที่เธอกำลังขี่ฝ่ากระแสน้ำไปเนี่ยก็ถูกกระแสน้ำซัดทั้งคนทั้งรถครับหล่นลงไปนะครับหล่นทันทีโดยรถจักรยานยนต์เนี่ยถูกกระแสน้ำพัดลงไปในลำคลองครับแต่ว่าเธอนั้นตั้งสติได้ครับก็เลยกระโดดวิ่งขึ้นมาทันแถมโชคดีที่มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่กำลังเล่นน้ำอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับเห็นเธอกำลังเกิดอุบัติเหตุก็เลยลงไปช่วยครับโดยทางด้านนางสาวธัญรัตน์เนี่ยขึ้นจากน้ำได้อย่างปลอดภัยส่วนจักรยานยนต์เจ้าหน้าที่กู้ภัยศรีบรรพตและก็ชาวบ้านสุดท้ายช่วยกันนำขึ้นมาได้สำเร็จนะฮะ
คือเธอเล่าค่ะบอกว่าคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือตัวเองอ่ะจะขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านซึ่งมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งไงคะพอขับไปปุ๊บลงไปแค่นิดเดียวก็รู้สึกโอ้โห น้ำมันกระแสแรงจังคือตอนจะลงไปยังไม่ได้คิดไงแต่พอไปเจอปุ๊บคิดว่าอุ้ยมันกระแสแรงจังก็เลยกำลังจะหันหัวรถกลับค่ะพอจะหันรถกลับปุ๊บจังหวะนั้นกระแสน้ำพัดมาพอดีไหลเชี่ยวเลยค่ะก็เลยซัดรถจักรยานยนต์ลงไปตัวเองก็ล้มลงไปตามน้ำเลยแต่เธอรีบกระโดดขึ้นมาแล้วพอดีมีพลเมืองดีเป็นกลุ่มวัยรุ่นอยู่แถวนั้นเขาก็มาช่วยเอาไว้ทัน
อืม ครับ เออ ล่วงไปเลย อืม ครับ
ถือว่าเป็นโชคดีมากๆจริงๆแล้วว่ากระแสน้ำเห็นอย่างเงี้ย
ใช่ มันดูเหมือนไม่แรงนะ
ถ้าเหมือนไม่แรงแต่พอไปลงไปจริงๆแล้วมันแรงมาก
คือใช่เนี่ยคือจังหวะที่เราเดินไปอะคือถ้าเรามุ่งหน้าตรงไปอย่างเดียวเลยเนี่ยอย่าหยุดชะงักเด็ดขาดถ้าเกิดลงมาแล้วนะต้องเดินหน้าต่อไปเพราะถ้าเราหยุดชะงักอยู่กับที่เมื่อไหร่ปุ๊บหรือว่ากลับรถเมื่อไหร่ปุ๊บแน่นอนว่าความแรงของน้ำซัดเราตกน้ำไปทันทีด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ไปให้สุดค่ะอย่าหยุดที่กลางน้ำไม่ได้เลยนะ
ใช่อย่าหยุดที่กลางน้ำแต่ทางที่ดีอย่าลงไปเลยตั้งแต่แรกจะดีที่สุดนะฮะ
นะคะ มาต่อกันที่อีกเรื่องนะคะเป็นเหตุการณ์แปลกๆนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ของสภ.เมืองพะเยาเขามีการแจ้งรับบอกว่ามีเหตุเพลิงไหม้รถคันหนึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้านของนายถวิลธาตุอินจันทร์คนนี้อายุ53ปีค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเนี่ยแหละเจ้าหน้าที่ค่ะเขาเข้าไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุไปพบนะคะว่ามีรอยไฟไหม้รถไถยี่ห้อคูโบต้าเป็นสีส้มค่ะทะเบียนตเต่าคอควาย991 สภาพเนี่ยคือถูกไฟไหม้หน้ารถห้องเครื่องรถยนต์แทบจะไหม้เสียหายทั้งคันเลยค่ะจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปทราบชื่อผู้ก่อเหตุก็คือนายภักดีกุลธรดิโลกอายุ
อืม อืม
44 ทำการเชิญมาสอบปากคำนะคะแต่ว่า ทางด้านของนายภักดีเนี่ยตอนนั้นมีอาการมึนเมาแถมพกอาวุธด้วยนะคะคือเป็นอาวุธมีดเนี่ยแหละแล้วก็ขับรถหนีเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ก็ให้พี่ชายของนายภักดีเข้ามาเกลี้ยกล่อมแต่ไม่สำเร็จค่ะวิ่งหลบหนีไปเลย
อืม อืม ทีนี้จากการสอบถามนายถวิลครับเจ้าของรถเนี่ยทราบว่าเมื่อเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเวลาประมาณ 4:40 ครับตนเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนไฟลุกไหม้บริเวณหน้าบ้านของตนนายถวิลก็เลยเดินออกไปดูครับและเห็นว่าไฟเนี่ยกำลังลุกไหม้รถไถของตัวเองอยู่กลัวว่าจะลุกลามติดไปรถอีกหลายคันครับที่จอดอยู่ก็เลยมีการเรียกเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยมาช่วยกันดับไฟโดยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีครับสามารถดับไฟได้และหลังจากนั้นนะครับก็มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดและนำหลักฐานไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งณตอนนี้เองยังไม่ทราบสาเหตุเลยว่าเหตุใดทำไมถึงก่อเหตุลงมือเผารถไถของเพื่อนบ้านแบบนี้ด้วยนะฮะ
ใช่นะคะคือคิดอะไรทำดีๆคือไม่โดนจับก็ต้องเสียเงินเสียทรัพย์สินคือต้องชดใช้เขาอะ
ใช่ ใช่นะฮะมันไม่มีอะไรคุ้มค่ากันเลยทางที่ดีอย่าทำเลยดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
เอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเปิดอาชีพสุดปังยอดฮิตที่ตอนนี้หลายคนอยากทำจะมีอาชีพอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชนด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้านให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัยและเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆเพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืนไม่ใช่แค่หน้าที่แต่คือความห่วงใยธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
เอาละครับคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกไปครับว่าในช่วงนี้เราจะมาเปิดอาชีพในฝันของใครหลายๆคนเป็นอาชีพสุดฮิตสุดปังนะตอนนี้ที่หลายๆคนอ่ยากทำเลยถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆพี่หญิงอยากทำอะไรอยากทำอาชีพอะไร
ใช โอ้ยอาชีพเด็กๆแอร์โฮสเตสบ้างอะไรบ้างอยากจะสวยๆงามๆไป
อืม ผู้หญิงใช่ไหมก็จะแอร์โฮสเตส หลายๆคนเองบอกผมเองก็อยากเป็นนักบินอะไรแบบนี้มันจะเป็นของที่เด็กๆหลายๆคนใฝ่ฝันกันบางคนบอกว่าอยากเป็นทหารเป็นตำรวจบ้างเป็นคุณหมอบ้างเป็นคุณครู
อ่า ค่ะ อืมอยากเป็นไกด์อะไรอย่างงี้อืม
หลายๆคนก็เป็นกันไปแต่ในช่วงนี้ครับเรามาดูอาชีพติดเทรนด์นะตอนนี้ที่หลายๆคนอยากทำโดยเฉพาะในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้
ค่ะ
อาชีพแรกเลยที่มีการพูดถึงกันก็คือเรื่องของไรเดอร์
อืมอืม
พนักงานส่งอาหารต่างๆนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่ตอนนี้ทำกันได้ง่ายมากที่สุดเลยอาชีพแรกก็คือพนักงาน Delivery ครับสำหรับใครที่อยากจะมีอาชีพเสริมการส่งอาหาร Delivery ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มาแรงครับเพราะว่าช่วงนี้หลายๆคนเนี่ยคืออยู่บ้านกันมากขึ้น
ค่ะ
บางคนเนี่ยไม่กล้าออกไปกินข้างนอกครับเพราะว่าเสี่ยงกับการกินข้าวนอกบ้านรวมไปถึงกลัวเรื่องของรถติดด้วยการสั่งอาหารเข้ามาที่บ้านนั้นถือว่าง่ายมากๆครับเลยทำให้อาชีพคนขับรถ Delivery เป็นที่นิยมในปีนี้แต่ใครที่มองว่าอยากทำไปเรื่อยๆนะครับเป็นอาชีพหลักเนี่ยอาจจะต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเป็นอาชีพที่เขาบอกว่าอาจตกงานในอนาคตเพราะหากมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
เขาบอกว่าอะไรเป็นการส่งแบบไร้คนขับอาจจะเป็นการเอาเทคโนโลยีเข้ามาเติมเต็มในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
เออ นะคะส่วนอีกอาชีพหนึ่งค่ะแหมไม่พูดถึงไม่ได้ก็คืออาชีพของการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์นั่นเอง
อ๋อ
โอ้โหเขาบอกว่ากลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปซะแล้วนะคะไม่ว่าจะดู
ครับ
Netflix ตามดู stream ของเกมเมอร์ใน Facebook ดู vlog ใน YouTube หรือว่าจะหาคอนเทนต์คลายเครียดอย่างใน TikTok อันนี้เดี๋ยวนี้คนนิยมมากคือรู้จักกันหมดเลยที่เราพูดไปถึงเนี่ยนะคะ
ใช่ ครับ
ซึ่งคนสร้างคอนเทนต์เหล่านี้ก็ไม่ได้ใช่เป็นดาราชื่อดังมาจากไหนนะคะเป็นคนปกติธรรมดานี่แหละที่ออกมาแสดงความคิดสร้างสรรค์โชว์ฝีไม้ลายมือต่างๆจนได้รับความนิยมค่ะคือเดี๋ยวนี้เราจะเห็นชัดเจนเลยนะว่าคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยที่ดังๆเดี๋ยวนี้
อืม ครับ
คือเขาก็เริ่มมาจากศูนย์นะแต่อยู่ดีๆจับพลัดจับผลูขึ้นมากลายเป็นชื่อเสียงโด่งดังได้รับ
ใช่ คือบทจะดังก็ดังเลยอะ
ใช่ ได้รับแรงสนับสนุนเยอะแยะมากมายค่ะบางคนออกจากงานประจำเลยเพื่อมาทำงานที่เกี่ยวกับการสร้างคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คือเอาจริงๆในช่วงโควิดที่ผ่านมาถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยจะมีเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ของการทำอาหารก็เยอะขึ้นการเต้นก็เยอะขึ้นการร้องเพลงก็เยอะขึ้นจากที่มันเคยเยอะอยู่แล้วก็เยอะมากยิ่งขึ้นด้วยเหมือนกันก็ถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มาแรงมากๆส่วนอาชีพที่มาแรงและทุกคนต้องการกันอยู่เลยคือการขายของออนไลน์
อืม อืม ใช่ ค่ะ แน่นอน
แน่นอนอยู่บ้านไปไหนไม่ได้ไงช้อปปิ้งออนไลน์ถือว่าเป็นการตอบโจทย์มากๆใช่บางคนเนี่ยคือโอ้โหขายของออนไลน์กันแบบว่าได้รับรายได้กันหลักล้านเลยนะเยอะมากๆนะฮะเป็นอาชีพที่ทำและปังมากครับเพราะว่าปัจจุบันเรื่องของการขายของออนไลน์ตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างมากหลายคนครับชื่นชอบที่ได้ช้อปปิ้งออนไลน์รวมไปถึงมีร้านค้าโซเชียลเกิดใหม่มากมายด้วยครับเนื่องจากพฤติกรรมการซื้อสินค้าของผู้บริโภคมีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมทำให้คนส่วนมากเนี่ยรู้สึกสบายใจกับการซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์มากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ
ค่ะ อยากอยู่บ้านด้วยแล้วก็มีรายได้ด้วย ค่ะ แน่นอนคือถ้าพูดถึงเรื่องของการขายออนไลน์เนี่ยนะคะต้องบอกว่ามาแรงมากๆนะคะซึ่งเป็นช่องทางในเรื่องของการหารายได้ของใครหลายๆคนค่ะแต่หลายคนก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะแล้วขายออนไลน์ยังไงให้ประสบความสำเร็จเพราะหลายคนเนี่ยเวลาทำจริงๆขึ้นมาแล้วเนี่ยเจออุปสรรคเยอะแยะ
อืม ใช
ต้องมี่เทคนิคต้องมีอะไรต่างๆนานานะคะคือบางคนเนี่ยโพสต์ไปโดนปิดกั้นการมองเห็นอีกอะไรอย่างเงี้ยบางทีพวกเนี้ยเขามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็เรื่องของเคล็ดลับอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายวันนี้เราก็เลยมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันด้วย
อืม ใช่แล้วนะครับใครที่อยากจะเริ่มขายของออนไลน์ต้องฟังเลยนะครับหากเราเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงครับผมขอแนะนำคอร์สเรียนออนไลน์นะครับกับครูฝนพิมพ์ลวีครับซึ่งครูฝนพิมพ์ลวีพลเยี่ยมนะครับคือตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการทำธุรกิจออนไลน์และอยากแบ่งปันประสบการณ์ให้กับคนอื่นๆครับที่สนใจในการทำธุรกิจออนไลน์ซึ่งก็มีลูกศิษย์มากมายเลยนะครับโดยถือคติยิ่งให้ยิ่งได้ครับมีการเปิดคอร์สออนไลน์นะครับช่วยชาติราคาเพียงแค่98 บาทเท่านั้นนะครับย้ำคุณผู้ชมนะฮะ98
โอ้โห
บาทเท่านั้นครับโดยเรียนทั้งหมด 6 วันครับก็จะมีวิชาเยอะแยะมากมายนะครับวันแรกเนี่ยจะมีการสอนกัน 6 เสาหลักสร้างเพจปังสอนเทคนิคสร้างเพจและก็คอนเทนต์
ค่ะ
วันที่2ครับจะมีการสอนเรื่องยิงโฆษณา Facebook นะครับยิงยังไงให้ได้ลูกค้าทันทีวันที่3ครับสอนเรื่องเคล็ดลับเงินล้านฉบับแม่ค้าเงินล้านแบบที่โรงเรียนไม่เคยมีสอนวันที่4ครับสอนเรื่องเปิดร้าน Instagram ยอดขายปังขายง่ายกำไรดีเข้าถึงลูกค้าเกรด A วันที่5ครับสอนเรื่อง Idol TikTok Marketing สร้างคุณให้กลายเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็วันที่6ครับสอนเรื่อง Image Maker แต่งภาพสวยด้วยมือถือเครื่องเดียวเรียนง่ายๆครับที่บ้านผ่านระบบ Zoom ครับไม่ต้องเดินทางมีโค้ชครูพี่เลี้ยงนะครับคอยให้คำแนะนำเมื่อเรียนจบก็ยังมีคลิปการสอนส่งไปให้ด้วยเหมือนกันครับ
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะสามารถสมัครเรียนได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0944428949 นะคะหรือว่าจะไปที่ ID Line ก็ได้ ID Line ก็คือ @ฝน168 ค่ะ FON168 นะคะ หรือว่าจะสแกน QR code ที่นี่หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ
อืม
พิเศษสำหรับ 5 เช้าเล่าเรื่องด้วยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 98 บาทเท่านั้นจากปกติราคาเท่าไหร่ 9,800 บาท
ใช่แล้วครับ ซึ่งหลายๆคนสงสัยครับว่าเอ๊ะแบบนี้เราจะเรียนได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าทุกคนสามารถเรียนได้ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าคนเองที่ไม่มีพื้นฐาน ไม่มีคอมพิวเตอร์ไปจนถึงพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือเจ้าของแบรนด์และตัวแทนแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าคุณจะมีสินค้าหรือยังไม่มีนะครับ หรือว่าไม่รู้ว่าจะขายอะไรก็สามารถที่จะเรียนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่สนใจสมัครเรียนกันได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0944428949 0944428949 ค่ะ หรือว่า ID Line ค่ะ @ฝน168 @fon168 ค่ะ หรือสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ พิเศษสำหรับ 5 เช้าเล่าเรื่องเท่านั้นนะคะ ราคาเพียงแค่ 98 บาทจากปกติอ่ะ 9,800 บาทเลยนะ
ใช่แล้วนะ
98 บาทสำหรับความรู้ที่จะได้ไปคุ้มค่ามากๆ
คุ้มมาก
เพราะมันมีอะไรอ่ะ มีเรื่องของการยิงโฆษณาบางทีเนี่ย เรายิงโฆษณาไม่เป็น
ๆครับ
บางทีเขาขึ้นมาบอกให้อ่ะลงโปรโมทไหมนู่นนี่นั่นมีราคาเท่านี้
ให้กดเราก็กดเลยอย่างเงี้ย
บางทีเราไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย
ถูกต้องนะครับ มีเรื่องของการยิงโฆษณานะครับ มีเคล็ดลับการสร้างเงินล้าน มีสอนเรื่องของ Instagram ยอดขายปัง
ค่ะ
มีเรื่องของ TikTok รวมถึงเรื่องของ Image Maker ด้วย โอ้โห มีหลากหลายคอร์สนะครับ ให้ได้บอกว่าได้เรียนกันแบบจุใจในราคาเพียงแค่ 98 บาทเท่านั้น ย้ำเลยนะฮะว่า 98 บาทเท่านั้น ช่องทางสามารถสมัครเรียนก็ขึ้นอยู่ที่ด้านล่างแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
เอาละครับ นี่ก็คือคอร์สที่เราอยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนครับในการที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สุดปังในโลกอนาคตของเรานั่นเอง ส่วนวันนี้ครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ